เขาบอกว่ามีข้าวราดแกงบุฟเฟ่จานหนึ่งสี่สิบห้าบาท ข้าวเนี่ยเราตักเอง แล้วก็แกงหรือว่ากับข้าวเนี่ยเราก็ตักเองทั้งหมดเลย ดูเมนูอะเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นใส่กล่องนะกลับไปกิน หรือว่าจะนั่งกินที่ร้านเนี่ยเขาก็มีโต๊ะมีเก้าอี้ให้เรานั่งกินเต็มเลยนะ สวัสดีครับผมช่อง Mister Note นะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้พามาดูข้าวราดแกงบุฟเฟ่นะฮะ จะอยู่ตรงหลังสวนลุมพินีนะฮะ ตรงนี้ที่เราเดินถ่ายอยู่เนี่ยจะเป็นทางฝั่งด้านหลังสวนนะฮะ ข้างในนู้นก็จะเป็นสวนลุมพินีแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ด้านหลังนะ เขาบอกว่ามีข้าวราดแกงบุฟเฟ่ผมเห็นมาตั้งนานแล้ว มีคนมาถ่ายรีวิวเยอะมากเลย แต่ว่าเดี๋ยวนี่ฮะร้านข้างในแหละจะเป็นข้าวราดแกงบุฟเฟ่เดี๋ยวลองมาดูว่าข้าวราดแกงบุฟเฟ่เป็นยังไงนะ แล้วก็มีเมนูเยอะหรือเปล่านะ ข้าวราดแกงบุฟเฟ่นะ จานหนึ่งสี่สิบห้าบาท เดี๋ยวลองดูเมนูว่าเขามีเมนูอะไรบ้างนะนี่ลองดูว่าเมนูเยอะมากเลยนะ ผมเพิ่งจะลองมาดูครั้งแรกนะโหเมนูนี่เต็มเลยฮะ เห็นอ่าดาราหรือว่าเป็นยูทูบเบอร์หลายๆคนเนี่ยมาถ่ายกันเยอะมากเลยข้าวราดแกงบุฟเฟ่จานหนึ่งสี่สิบห้าบาทคือข้าวเนี่ยเราตักเอง แล้วก็แกงหรือว่ากับข้าวเนี่ยเราก็ตักเองทั้งหมดเลย ดูเมนูอะเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นใส่กล่องนะกลับไปกิน หรือว่าจะนั่งกินที่ร้านเนี่ยเขาก็มีโต๊ะมีเก้าอี้ให้เรานั่งกินเต็มเลยนะ แล้วกับข้าวนี่ไม่ได้มีแต่น้ำๆนะก็คือจะมีพวกหมูไก่ เห็ดเป็ดอะไรพวกนี้เต็มเลยนะทั้งคะน้าทั้งอะไรแบบนี้ นี่ก็จะเป็นเมนูปลา ให้ดูเมนูปลาเมนูเต็มเลยฮะ นี่แหละเขาเรียกว่าข้าวราดแกงบุฟเฟ่นะผมเพิ่งจะลองมาดูนะเดี๋ยวจะลองสั่งนั่งกินดู จะอยู่ตรงหลังสวนลุมพินีนะฮะบรรยากาศถ้าเกิดว่าใครเอารถมอเตอร์ไซค์มาเนี่ยก็คือเขาให้จอดตามริมฟุตบาทแบบนี้ได้เลย ตรงฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นทางสน.ลุมพินีนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นฝั่งขวามือตรงนี้ก็จะเป็นทางโรงพยาบาลจุฬาตรงร้านข้าวราดแกงบุฟเฟ่เนี่ยจะอยู่ตรงหลังสวนพอดีนะนี่เขากำลังผัดเมนูอะไรอยู่ไม่รู้เดี๋ยวลองดูนะฮะปลาหมึกเปิดตั้งแต่เก้าโมงใช่ไหมพี่อ๋อหกโมงเช้าถึงบ่ายสามปิดแค่วันจันทร์วันเดียวโอ้เขาจะหยุดแค่วันจันทร์วันเดียวนะทุกจันทร์เขาจะหยุดแต่ว่าวันอื่นเขาจะเปิดเสาร์อาทิตย์ก็เปิดครับหกโมงถึงบ่ายสามนะยังไงถ้าเกิดว่าใครเห็นคลิปนี้นะอยู่ย่านอื่นอยากจะลองมากินข้าวราดแกงบุฟเฟ่นะฮะร้านนี้ก็ลองแวะมาได้นะฮะเปิดทุกวันนะเสาร์อาทิตย์ก็เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงบ่ายสามจะปิดแค่วันจันทร์นะฮะวันจันทร์วันเดียวที่เขาไม่ได้ให้ขายอาหารริมทางอยู่แล้วนะวันจันทร์คือทุกที่จะไม่ได้ขายอยู่แล้วในกรุงเทพนะฮะ โอ้รู้สึกว่าหลากหลายเมนูเลยฮะ เยอะมากจริงข้าวราดแกงบุฟเฟ่ต์เพิ่งจะมาดูนะ ร้านจะอยู่ทางหลังสวนลุมพินีนะฮะ คนที่มากินก็จะมีทั้งพนักงานออฟฟิศนะคนขับรถยนต์ขับรถมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยก็จะมาจอดกินกันเยอะ ข้าวราดแกงบุฟเฟ่ต์ เนี่ยเราตักเองเลยอะ ข้าวนี่ก็ตักเอง แกงเกิงเราก็ตักเอง เนี่ยดูข้าวฮะข้าวนี่เขาให้เราตักเองนะ นี่ก็จานฮะช้อนเขาก็มีให้หมดเลย นี่น้ำก็มีนะน้ำแล้วก็มีให้บริการฟรี เนี่ยเก้าอี้โต๊ะเขาก็มีให้นั่งหมดนะ อยู่ตรงนู้นฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งสน.ลุมพินีถ้าเกิดว่าใครมาจากฝั่งสาทรจะผ่านหน้าสวนลุมแล้วก็สน.ลุมพินีแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาได้เลยนะ ร้านจะห่างจากตรงสี่แยกน่าจะประมาณสักสองร้อยเมตรเนี่ยร้านจะอยู่ทางฝั่งซ้ายมือนะเอามอเตอร์ไซค์มาจอดริมถนนได้นะรถยนต์ก็จอดได้นะ จริงๆตรงนี้ก็จะมีร้านข้าวเยอะมากนะอาหารตามสั่งอะไรตรงนู้นก็มีเยอะแต่ว่าร้านนี้น่าจะเป็นจุดเด่นหน่อยเป็นไฮไลท์ฮะที่ที่หลายๆคนมาถ่ายกันนะ เนี่ยข้าวราดแกงบุฟเฟ่ต์ดู <laughs> สี่สิบห้าบาทนะหลากหลายเมนูเลยเยอะมากครับเมนูเนี่ย นะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่ผมคิดว่ามันมีประโยชน์มากนะถ้าเกิดว่าใครอยู่ย่านอื่นอยากลองมากินข้าวราดแกงบุฟเฟ่ต์นะหลังสวนลุมพินีนะร้านเปิดทุกวันนะยกเว้นแค่วันจันทร์นะวันอื่นเปิดหมดเสาร์อาทิตย์ก็เปิด ตั้งแต่หกโมงเช้ายันประมาณบ่ายสามโมงเย็นนะ ถ้าเป็นทางฝั่ง ทางฝั่งขวามือก็จะเป็นตรงไอ้นี่ฮะอ่าโรงพยาบาลจุฬาแล้วก็ทางเข้าด้านข้างของสวนลุมพินีแล้วก็เลี้ยวซ้ายมา แล้วก็มาวนรถยูเทิร์น แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นทางด้านซ้ายมือเราจะ ไปไปยูเทิร์นตรงตรงอ่าสามแยกที่จะเลี้ยวเข้าทางสวนลุมพินีตรงนี้จะเป็นสน.ลุมพินีไงแล้วก็ยูเทิร์นย้อนกลับมา พอเข้ามาในซอยเนี่ยร้านก็จะอยู่ทางฝั่งซ้ายมือนะฮะเป็นข้าวราดแกงบุฟเฟ่ต์นะฮะจานละสี่สิบห้าบาทจะนั่งกินร้านหรือว่าจะสั่งกลับก็ได้หมดนะที่ร้านมีถ้วยมีจานมีกล่องโฟมนะมีหลากหลายเมนูตั้งแต่หกโมงเช้ายันบ่ายสามโมงเย็นนะฮะ
นัดสวัสดี
คนละครึ่งไม่มีแล้วนะพี่
<laughs>